ไปเกมอาร์เคดก็
เกมโอเค
ซาฟาริโกเลย
ซับติโกเหรอ ซับติโกเพิ่งแตกมา4,000นะ
แตกมาตอนไหน
ก่อนที่เข้ามาก่อนที่ stream อะ
อ่ะมึง ก่อนที่ stream เมื่อกี้เหรอ
ใช่
คิงคอง
คิงคองคิงคองคิงคองก็ได้
Return of the King Kong อะ Return of Kong
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
พันเดียวพอ
เอา ตรงกลางอะนะ
อืม
1,500นี่มันลุ้นอะไรวะลุ้นระดับเหรอ
ใช่ มันจะสตาร์ทที่10,000 เมกะเว ถ้าเกิดมันได้ระดับ5นะ
อ๋อ
ลุ้นลิงทองเยอะ
เพิ่ม บวก เกอร์เวย์บวกอีก เกอร์เวย์บวกขึ้นอีก
ๆใช่ ไม่เป็นไรถ้าลิงทองไม่มาก็ ให้มันคูณเยอะๆ
เมกะเวย์ขั้นต่ำ
มีคนพิมพ์มาหามึงอะครับดีครับพี่
ไหน
รีคอย รีเลาะอะไรเนี่ยเกมเพย์อะ
สวัสดีครับผม
คิงไม่มา
2,000
โอ้นะถ้าได้ลิงทองทีทีอ่ะมันได้ยัน100,000อ่ะ
น่าจะยาก
พี่เคยได้อยู่
มันจะขาดทุนนะเนี่ย
ทองมันขาดทุนยากก๊อฟพี่จะบอกให้ พี่เล่นมา มันไม่ค่อยขาดทุน
กำไรไม่ดี
ได้มา1,400ใช่ไหม
ใช่
ซื้อ1,500เลย
10 บาท1,500ใช่ไหม
อืม รูนให้มันเป็นระดับห้าสปินเยอะๆอะ
อ๋อระดับห้า มันมีระดับห้าระดับสี่ระดับสอง
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งก็มีเหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยได้ระดับหนึ่ง
คูณสปินเท่าไหร่
12
ก็เท่ากับมึงซื้อ1,000อ่ะ
ผมก็ว่ากันแหละ ไอ้เหี้ย มีแววแล้วไงคองไปกินน้ำแป๊บนึง ถ้ามันระอ๋อระดับสองก็คือ2,000ไล่ขึ้นไปอย่างงี้ใช่ไหม
ระดับ2,000ระดับสาม2,000ระดับสี่5,000ระดับห้า10,000
อ๋อ อู้ถ้าสตาร์ท10,000ก็เยอะดิ
ก็10,000 10,000 20,000 50,000แล้วก็100,000
ลิงจ้ะลิงทองจ้ะ โอ้โห กำไรแล้วพี่อ้นอุ้ยกู spoil ซะงั้นแหละ
เนี่ย spoil อ่ะเราอ่ะ ไงซื้อ1,500คุ้มไหม
เออคุ้มคุ้ม โอ้
เหมือนมึงซื้อ 1,000อะ
มันแตกมาได้ไงวะ
แรดมันตัวแพงอยู่เหมือนกัน
โอ้โห เจ๊ง เมกะเวเพิ่มเป็น2,000ต้องการลิงทองด่วนๆเลย
นี่ ลุ้นแม่งอยู่แต่ลิงทองอะ
เออผมไม่เคยลุ้นเลยนะ อะไรอะแม่งอยากได้แต่ลิงทอง ให้เมกะเวมันเพิ่มเยอะ
อืม
ๆอ๋อตัวที่3มาแล้ว 5,000แล้ว
อืมแล้วก็จะเป็น10,000
โอ้มาสองเลย อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง เออแจ๋ว
เฮ้ยอย่า spoil ดิเราอะ
ไม่สุดวะ
เนี่ย spoil อีกแล้วกอล์ฟอะ ไม่ส่งไม่สุดอะไรวะ
ให้ยิงทองอีกตัวก็ได้
อือหือแค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วก็12,000แล้วเว้ย12,000แล้วเว้ย
ไปไงต่อพี่
เปลี่ยนเกมสิครับ